สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ เวลา 13:59 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้พันเอกหญิงท่านผู้หญิงจิตรวดีจุลานนท์ประธานกรรมการอำนวยการร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยนำคณะภริยาองคมนตรีพร้อมด้วยคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยประจำปี 2566 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ศาสตราจารย์เกียรติคุณพรชัยมาตังคสมบัตินายกสมาคมศิษย์เก่าคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนำคณะกรรมการบริหารสมาคมและผู้บริหารคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลสมาคมศิษย์เก่าคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ 5 โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางภากมลรัตตเสรีกรรมการและรองเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำนางสาวภากาสวรรค์ปรัชญคุปและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินตั้งอยู่ที่อำเภอเวียงเก่าและอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา นางสาวสมทรงยนตรรักษ์รองประธานฝ่ายจัดหาทุนมูลนิธิช่วยการสาธารณสุขชุมชนหรือมสช.เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์อุดมผลพืชไพบูลย์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นำนายธรณินทร์พิชยางกูลนายกสมาคมศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล 55 ปีคณะวิศวกรรมศาสตร์ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เวลา 17:21 น.เสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์ลินคอนเฉินประธานกิตติมศักดิ์คณะกรรมการการแพทย์จีนนำนายแพทย์โรเจอร์กลาสประธานคณะกรรมการการแพทย์จีนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสที่เดินทางมาประเทศไทย
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ 43 กระบี่เกม วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิสัตย์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ 43 กระบี่เกมณ สนามกีฬากลางมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยกรมพละศึกษาได้จัดการแข่งขันมาตั้งแต่ปี 2522 ครั้งแรกใช้ชื่อว่าการแข่งขันกรีฑาฟุตบอลนักเรียนอายุไม่เกิน 18 ปีเขตการศึกษาของกรมพละศึกษาประจำปีต่อมาได้เพิ่มชนิดกีฬาและเปลี่ยนชื่อเป็นการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติจนปัจจุบันได้มีการพัฒนาและกระจายการจัดการแข่งขันไปในส่วนภูมิภาคโดยมอบหมายให้จังหวัดที่มีศักยภาพและความพร้อมในแต่ละภาคหมุนเวียนเป็นเจ้าภาพสำหรับในปีนี้จังหวัดกระบี่ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันโดยมีการแข่งขัน 25 ชนิดกีฬามีนักกีฬาจาก 10 เขตทั่วประเทศเข้าร่วมการแข่งขัน 5,205 คน เจ้าหน้าที่และผู้ควบคุมทีม 1,211 คน การจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลในการส่งเสริมสนับสนุนให้กีฬาก้าวหน้าแพร่หลายและกระจายไปสู่ท้องถิ่นทั่วประเทศโดยให้นักเรียนนักศึกษาและเยาวชนได้มีโอกาสเล่นกีฬาเพื่อพัฒนาสมรรถภาพร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์และมีจิตใจที่เปลี่ยนไปด้วยความเสียสละมีวินัยมีความอดทนมีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะและรู้อภัยทั้งยังเป็นการพัฒนาถึงขีดสูงสุดตามความสามารถของแต่ละบุคคลเพื่อก้าวไปสู่การเป็นตัวแทนของประเทศในระดับเยาวชนและระดับชาติต่อไป
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงบำเพ็ญพระกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชในวันคล้ายวันสถาปนาวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เวลา 9:09 น.วันนี้ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงบำเพ็ญพระกุศลทักษิณานุปทาน ถวายสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ผู้ทรงสถาปนา และพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์พระอาราม พร้อมทั้งอดีตเจ้าวาดเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนา วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เป็นปีที่ 154 และมงคลวาระที่สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เลขานุการสมเด็จพระสังฆราชเจริญอายุ 74 ปีในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญน้ำสงฆ์ดอกไม้ธูปเทียนพุ่มบัวและพระไตรพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์พระราชทานและโปรดให้เชิญพุ่มบัวและพระไตรพระราชทานไปถวายแด่สมเด็จพระมหาวีระวงศ์เนื่องในวาระเจริญอายุ 74 ปีด้วย เวลา 12:30 น.เสด็จลงณพระอุโบสถทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์หอประชุมอรุณนิภาคุณากรณที่ดินราชพัสดุบริเวณหน้าวัดเพื่อถวายเป็นพระอนุสรณ์แห่งพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าพระอรุณนิภาคุณากรที่สมเด็จพระพุทธจารย์เจ้าวาดยุคที่ 1ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกตามภารกิจของคณะกรรมการอำนวยการจัดงานฉลองพระชนมายุ 8 รอบ 26 มิถุนายน 2566 พื้นที่บริเวณนี้เคยเป็นที่ตั้งของสารวการนครบาลส่วนหนึ่งเคยเป็นพื้นที่วังของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนเจริญผลคูณสวัสดิ์พระบิดาของพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าเจ้าวาดยุคที่ 2โดยจะจัดสร้างหอประชุมในรูปแบบสถาปัตยกรรมที่สอดคล้องกับอาคารของวัดราชบพิตรเพื่อประโยชน์ต่อการพระศาสนาการศึกษาและกิจกรรมชุมชน
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ที่จังหวัดปทุมธานี พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีและพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมีพระราชประสงค์ให้ผู้ต้องขังในเรือนจำได้รับสิทธิ์อย่างเท่าเทียมกันในด้านสาธารณสุขและการแพทย์ณทัณฑสถานบำบัดพิเศษหญิงอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีซึ่งเป็นทัณฑสถานหญิงบำบัดรักษาอบรมและฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังหญิงที่ต้องโทษเกี่ยวกับคดียาเสพติดให้โทษโดยเฉพาะปัจจุบันมีผู้ต้องขังหญิง 940 คน ซึ่งได้รับพระราชทานครุภัณฑ์ทางการแพทย์ 23 รายการจำนวน 27 ชิ้นสำหรับใช้ตรวจรักษาพยาบาลเบื้องต้นและอุปกรณ์พระราชทานในการฝึกอบรมผู้ต้องขังที่เข้าร่วมโครงการอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำหรืออสรจ.มีบุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลธัญบุรีซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายเข้าไปตรวจผู้ต้องขังในเรือนจำสัปดาห์ละ 2 ครั้งอาทิตรวจโรคทั่วไปและทันตกรรมปัจจุบันมีพยาบาลวิชาชีพ 6 คนนักจิตบำบัด 1 คนและอสรจ. 50 คนท่านนิติจะทำบ่อบำบัดน้ำเสียตามคำแนะนำของศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานก่อนระบายน้ำลงสู่แหล่งน้ำภายนอกทัณฑสถาน ในช่วงบ่ายไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลธัญบุรีซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายที่ดูแลเรือนจำและทัณฑสถาน 4 แห่งคือเรือนจำอำเภอธัญบุรีทัณฑสถานบำบัดพิเศษปทุมธานีทัณฑสถานบำบัดพิเศษหญิงและสถานกักขังกลางจังหวัดปทุมธานีรวมทั้งดูแลสุขภาพประชาชนในพื้นที่โรงพยาบาลได้รับอุปกรณ์การแพทย์พระราชทานเพื่ออำนวยความสะดวกในการตรวจรักษาพยาบาลแก่ประชาชนเช่นเครื่องควบคุมการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำเครื่องวัดความดันโลหิตแบบสอดแขนชุดตรวจหูตาและเครื่องช่วยหายใจ จากนั้นเดินทางไปยังสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดปทุมธานีปัจจุบันมีเด็กและเยาวชนอายุ 12-18 ปีในความดูแล 31 คนส่วนใหญ่กระทำความผิดเกี่ยวกับชีวิตและร่างกายและความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนและวัตถุระเบิดสำหรับปัญหาด้านสุขภาพที่พบอาทิด้านทันตกรรมสุขภาพจิตและโรคผิวหนังโดยมีโรงพยาบาลปทุมธานีเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายเข้าไปตรวจสุขภาพทั่วไปและตรวจสุขภาพจิตแก่เด็กและเยาวชนการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขเป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงยุติธรรมเพื่อให้ผู้ต้องขังได้รับการบริการทางการแพทย์และการสาธารณสุขเท่าเทียมกับประชาชนทั่วไปไปตามหลักมนุษยธรรม